นี่คือการส่งมอบพิเศษใหม่ล่าสุดจากอีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพร โล่ง บริการพิเศษที่ว่านั้นก็คือรถสไลด์ บริการใหม่จากเราและที่สำคัญฟรี แล้วเราก็มาถึงบ้านลูกค้าที่ทุ่งมหาแพปาเจทับทิม นี่คือการส่งมอบพิเศษใหม่ล่าสุดจากอีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพร โล่ง ลูกค้าสามารถเลือกรับบริการสุดพิเศษแบบนี้ได้จากบริษัทอีซูซุสุพรภัณฑ์ชุมพร แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปส่งรถลูกค้ากันที่ไหนต่อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ